นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดการสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องสำนักงานรัฐสภาจังหวัดกับการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนเมื่อวันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2555 ณ โรงแรมพูลแมน จังหวัดขอนแก่นสำหรับโครงการสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องสำนักงานรัฐสภาจังหวัดกับการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนมุ่งเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจและอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาจังหวัดโดยมีจังหวัดนำร่องทั้ง 5 ภูมิภาค 6 จังหวัดได้แก่จังหวัดขอนแก่น ชลบุรี เชียงราย พระนครศรีอยุธยา สุราษฎร์ธานี และจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นเวลา 14 นาฬิกานายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสถาบันวิชาชีพแห่งประชาคมอาเซียนณ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ผมได้มาสัมผัสเพราะมันเป็นตัวชี้ให้เห็นว่า มหาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยมีการตื่นตัว แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้โดยตลอด สมแล้วนะครับที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาลัยชั้นนำ ของประเทศไทย
สถาบันวิชาชีพแห่งประชาคมอาเซียนเป็นศูนย์กลางของการบูรณาการองค์ความรู้และแนวทางการเตรียมพร้อมสำหรับประชาคมอาเซียนในด้านบริหารรัฐกิจธุรกิจสาธารณสุขการศึกษาพลังงานทดแทนและกฎหมายเพื่อสร้างและพัฒนาภาคีเครือข่ายองค์การต่างๆในปี 2558 และเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2555 นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีทอดกฐินณ วัดแจ้งสว่างนอก ตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ในงานกฐินครั้งนี้มีประชาชนทั่วสารทิศเกือบแสนคนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและมีผู้ร่วมบริจาคด้วยจิตศรัทธาจำนวนเงินมากกว่า 14 ล้านบาท
1,111,111 บาท 11 สตางค์ครับ
ทุกคน